มาแล้วค่ะ สวัสดีครัวลุงเด่นนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีตอนเช้า
ครัวเด่น Family เช้านี้ปลาจากไต้หวัน
ๆ <laughs> กินว่าท่านในเมิร์ดยืดเลย
ปลานิลไต้หวัน สองตัวใหญ่
อ่า
นี่ ทอดปลานิลทอดน้ำปลา กินกับซุปมะเขือ ไม่ได้กินเมื่อหน้าตามมะเขือไปน้อง
จ้ะ
ซุปมะเขือตำมะเขือใส่ปลาทูปลาทูเจียงไฮ้แป้งแป้ง
เท่าใดนี่
60 บาท
ปอ
สองตัว60 บาท ตำมะเขือกับทอดปลานิลทอดน้ำปลา
ค่ะ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆกับสะระแหน่กับผักไผ่อย่างวะน่าเดือด วิธีทำ อันนี้ ตำมะเขือมะเท้าก็มีหลายอย่างจะเอาไปจีก็ได้ อันนี้เขาจะซุปมะเขือเหมือนคนอีสานเนาะ
<laughs> เสียงเย็น
ตั้งน้ำไปเดือดเอามะเขือเราไปต้ม
ๆค่ะ
อันนี้กินกับข้าวอร่อยนะ
มะเขือ
นี่มะเขือมะม่อนี่
อ่อน
ตั้งน้ำร้อนๆเอามะเขือไปต้ม ใส่น้ำปลาแดกบ่
ๆใช่
สูตรยายทันก็ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อย
สูตรอีสาน
นัวไปอีกแบบใส่น้ำปลาร้าต้มไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะทำปลานิลทอดน้ำปลาด้วย วันนี้จะทำปลานิลทอดน้ำปลาจากเวียดนาม โอ้โห ทำกับข้าวไปคิดอยู่ว่าจะเดินทางไปไหนจะไปเวียดนาม จะแบกเป้ไปไหวหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนี้เห็นเขากินต้มอึ่งไปอีสานว่าดีปะ
รู้สึก เรา YouTube ทางภาคอีสานต้มอึ่งเข้ากันอึ่งนั่นไปอีสานพอสบวะ
เออ อืม ข้าวเดียวแล้วนะเลยเนาะ
ไปหากิน ที่ตลาดไดโนเสาร์ที่จังหวัดอันนี้ก็น่าจะเต็มมานะ
อันแถวอันขอนแก่นนั่นแต่แม่นบ่
ไม่ใช่ขอนแก่นอะไรนะ นี่ตั้งน้ำเดือดต้มมาเลยเดี๋ยวหยอดน้ำปลาร้าเข้าไปแล้วผมก็จะเอาปลาทูเนี่ย
ค่ะ
ไปใส่ตู้อบลมร้อนดีกว่าไม่ทอด
มันจะบ่เป็นน้ำมันเนาะ
มันจะไม่เป็นน้ำมันมันจะแบบเหลืองๆเลย
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็แกะพริกนะมีพริกมีกระเทียมหอมแดงเอาไปย่าง ใส่ตู้อบลมร้อนเหมือนกัน ใส่ เหลืองๆมาตำเอานี่ใส่เอาปลาทูใส่
ทอดปลา
หยอดน้ำปลาร้าผงนัว ผักหลายๆแล้วก็ทำปลา ปลานี้นี่ก็พูดได้เลย ปลานิลเกาหลีเนี่ยพี่ดอกเบิร์ เฮ้ยปลานิลไต้หวัน เราไม่ทอดเป็นตัวนะ
อ๋อหั่นเป็นแว่นนะ
เราจะหั่นเป็นแว่นมันจะเพราะว่าน้ำปลามันจะเข้าถึงกว่าเพราะถ้างั้นเรามันไม่ทัน
ค่ะ
เดี๋ยวมัน จะ
คันทอดเป็นแว่นมันก็จะสุกเร็วกว่าเป็นตัว
สุกเดียวเหลืองด้วย หมักเกลือหน่อยๆใส่น้ำปลานิด
หรือจะเอาไปอบสักครึ่งสักตัวหนึ่งก็ได้
ๆมันไม่ทันอ่ะหิวข้าวแล้ว อบแล้วมันใช้เวลานาน10-20 นาทีเลยแหละ
โอเค
โอเคเดี๋ยวทำปลาแป๊บนึงจ้ะ
ให้ลุงเด่นทำปลา เย็นๆโอ้เดือดปุดๆเลย อ่ะ มาดูทางนี้
ทำปลาละ
ทำปลาทำปลา
ทำไมหม้อไม่สวยเลย
<laughs> โอ้ปลานิลตัวไซส์ใหญ่เลยเด้เนาะเนย
ไซโลกว่า ทอดก็เปลืองน้ำมันมากถ้าทอดเป็นตัวแล้วก็ สุกช้าอีก เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นแว่นๆทอดเป็นพอดีพอดี เมนูนี้เหมาะจะกินตอนเช้านี่แหละ มันจะกินกับข้าวเหนียวอร่อย
ค่ะ กินกับน้ำพริกกินกับ นั่นก็สิแซ่บด้วยเนาะลุงเด่นเนาะ
แซ่บแซ่บ
อิหยังก็ น้ำพริกน้ำปูเห็นไหมเนาะ
ทอดอย่างนี้นะ
จ้ามีหน่อไม้นักน้อย
นี่หั่นเป็นแว่นไปเลย นี่ ลองไปทำดูนะครับปลานิลทอดน้ำปลาพอดีคำ
แบบนี้สุกง่ายแล้วก็กินง่ายด้วย
แล้วมันหมักมันเข้า ตอนเราหมักกับเนี่ยมันจะเข้ากันดี เอาตัวนี้ หัวทอดได้หมดนะครับ เดี๋ยวหากระมังใส่แป๊บหนึ่ง
จ้ะ
มันเป็นปลานิลตัวใหญ่สะใจมากเลยนะ ปลานิลนี่หัวมันนี่เนี่ยเดี๋ยวทอดมากินได้หมดครับแต่ว่าต้องเอานี่ออกหน่อย
เอาอะไรคะ
เหงือกมัน
อ๋อนี่
เอาเหงือกออกซะ
อันนี้มันจะคาวเนาะมีกลิ่น
มันสุกยาก ไม่คาวหรอกแต่มันสุก
เนาะ
เดี๋ยวมันทำให้น้ำมันเรานี่ด้วยเดี๋ยวปัดนี่ออกแป๊บนึงครับ หัวมันเอาเหงือกมันออกล้างให้สะอาดเอาเหงือกมันออก เนื้อมันก็สวยๆใสๆ เราจะหมักกับน้ำปลาเวียดนาม น้ำปลาเวียด หวานๆแบบ
ใกล้หมดแล้วนะลุงเด่น
จะได้ไปเที่ยว
เวียดนาม
เวียดนามแล้วเนี่ยไปซื้อน้ำปลา ดูในลาซาด้าก็มีนะแต่แพงมากนี่หมักนี้ใส่ผงนัวเข้าไปหน่อย อุยอุยหน่อย ไม่ชอบมากก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็หมักน้ำปลาไว้
ไม่ต้องมีกระเทียมไม่ต้องมีอะไรเลยเนาะง่ายๆ
เดี๋ยวน้ำปลามันจะเข้าไปเองเนี่ยน้ำปลา มันจะเค็มแบบพอดีพอดีเลยนะ น้ำมันก็ต้องนิดหนึ่ง
เดี๋ยวต้องไปหาผักมาเยอะๆละ
เอาให้มันเหลือง เดี๋ยวเธอเอาปลานี่ไปใส่ตู้อบลมร้อนหน่อย น้ำปลาร้าเราไปไหน
น้ำปลาร้า เดี๋ยวเอามาให้
เดี๋ยวเอาปลาร้ามาใส่ใน ต้มซุปมะเขือนะหาฝามาปิดน้ำแป๊บเดียวได้กินแน่นอนครับ
ค่ะ
ต้มใส่น้ำปลาร้าหอมๆมาดูปลาทู โอ้ทำไมตัวใหญ่ๆทำไมเหลือตัวเล็กจังเลยไม่ใหญ่มากนี่ครับเอาใส่ มะเขือพออีก3 วัน 2 นาที พอดีกลับมาดูมะเขือเรา ต้มใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะครับพี่น้องเพิ่มความนัว นี่ เดี๋ยวตอนตำมะเขือเนี่ยเอาน้ำปลาร้าหยอดไปหน่อยมันก็จะเข้มข้นดีน้ำปลาร้าต้มสุกครับนี่ต้มอีกสักแป๊บเดียวได้ละ มาละเราจะทอดปลานิลกันครับตั้งกระทะให้ร้อนนะจุดแก๊ส ร้อนปุ๊บเอา เกลือไปคั่วกับกระทะก่อนครับ เพราะเราไม่ได้ใช้กระทะเคลือบเทฟลอนอันนี้ใช้คั่วนี่ไม่ให้เนื้อปลามันไม่ติดกระทะ นี่ แล้วก็ ให้มันสัมผัสกันไปไว้ เดี๋ยวก็เติมน้ำมันแล้วก็เอาลงทอดได้เลย เอาตะหลิวมาเคลียร์หน่อย นะครับคั่ว กระทะคั่วเกลือจน ได้ที่ละเกลือดำละ ทอดเลยทีนี้ ใส่เกลือไปหน่อยก็เค็มพอดี นี่แหละ ร้อนน้ำมันร้อนเอาปลาลงไปทอดอันนี้ก็สุกแล้ว
โอ้ หอมน้ำปลาร้า
รอให้เย็นมะเขือนี่ นุ่มละ นุ่มละซุปมะเขือ กินกับสะระแหน่ ปลาทอด ปลาทู มีตามนั่นเลยวันนี้วันที่16ที่1เหรอ
เออที่หนึ่ง
วันนี้วันที่1คลิปเราวันชนวันวันต่อวันเลยนะครับวันนี้นะถ่ายตอนเช้าลงตอนเย็นครับ นี่แล้วก็ปลานี่หมักอย่างได้ที่แล้วดูดิ หมักต้อง10 นาที20 นาทีขึ้นไปนะครับเนื้อ ผมก็ผ่ากลางกันหน่อยให้น้ำปลามันซึมเข้าไป นี่นะเดี๋ยวทอดมานะพี่น้องนะที่จริงต้องให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึง
เสด็จน้ำปลา
สะเด็ดน้ำ แล้วมันจะเพิ่งไปทำอะไรมันนะ หอมหอมน้ำปลาทอด หัวเหลือง ลองเขย่าดูก่อน ได้ไม่ติดไม่ติดไม่ติดกระทะ โอ้ไม่ติดกระทะนี่เลยพริกเอาไปใส่ยัง
ย่าง
เอาพริก
รอปลาทูก่อน
ปลาทูสุกละเอาพริกหอมแดงเยอะๆกระเทียมเอาไปอบแล้วเดี๋ยวเอามาตำนี่เลยกินข้าวน้ำปลาเวียด
อู้เหลืองอลามชามเลยเนาะ
เวลาเราหมักน้ำปลาสีไม่อย่างเงี้ยสีเหลืองทอง ในกล้องเธอปลาที่ไม่สีเป็นปลาสีทองเนี่ย
อืม
หนังยังอยู่ครบเนื้อปลายังดี สีเหลืองเลย แต่ว่ากล้องอ่ะสีเข้มมาก
กล้องหนู FC ก็บอกอยู่นะมันสีไม่ค่อยสวยอะลุงเด่นไม่เหมือนกล้องลุงเด่น
สีเข้ม
ต้องไปปรับ
มันอยู่ที่แสงด้วย เราอยู่ในบ้านไง อ่ะได้แล้วเนี่ยเห็นไหม กระชอนไปไหนแล้วกระชอนมาอยู่บ้านนู้นนะนี่ดู อุ้ยเนี่ยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเดี๋ยวเสด็จน้ำมันหน่อยแล้วก็กินกับข้าวเหนียวนี่แจ่มเลย
เอา
ทอดให้หมดเลยนี่ครับพี่น้องทอดเสร็จแล้วเหลืองอลามชาม น่ากินไหมปลานิลทอดน้ำปลาหนังยังอยู่ครบครับเราใช้เกลือในการเอามา คั่วกับกระทะก่อน เนื้อปลาเราจะสวย นี่ทอดต่อไปเลยปลาทู ย่างมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวใส่ซุปมะเขือปลาทู2 ตัว
เดี๋ยวจะแกะให้
แกะเลยแกะเอาเนื้อมันแกะตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเนาะที่เหลือเอาให้ยายทวดตัวนึงแล้วกัน
ตัวเดียวจะเหลือเรา
ตัวเดียวเหลือ นี่แกะเอาแต่เนื้อมันครับเราเสร็จมาดูอันนี้ พริกกระเทียมหอมแดงอบลมร้อนนะครับ จะได้แบบไหม้สุกไปพอดี ใส่พริกที่หลังนะครับเดี๋ยวพริกมันจะไหม้ก่อนกระเทียมหอมแดงครับ ยังไม่ได้นิดนึง โอ้โห ไม่ต้องใส่แป้งไม่ต้องใส่อะไรเลยแค่ใส่น้ำปลาปลาเราก็จะเป็นสีทองอลามชามน่ากินมาก นี่มะเขือก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ซุปมะเขือกันพี่น้อง วางไว้ก่อน นะก่อนอื่นเลยนี่พริกที่เรา ใส่ตู้อบลมร้อนน่ากินเลยอะเทเลยนะ
ค่ะ อู้พริกขนาดนี้เลยเหรอเผ็ดไปเปล่า
ไม่ใส่หมด ไม่เอาอย่างนี้แหละ ไม่เผ็ดเราไม่หน่อยแซ่บ ตำเลย หอมกระเทียมหอมแดง ใช้พริกสีส้มๆสีใช้พริกที่มันมีสีสันหน่อยซุปมะเขือเรามันจะได้แบบ
น่ากิน
เรียกอะไร มันจะได้ถ้าไปเอาพริกเขียวไปอย่างเดียวเลยมันก็
มันก็เขียวไปกับมะเขือไง
เขียวกับมะเขือนี่แล้วก็มะเขือเรา ต้มสุกๆคนเหนือถ้าเป็นมะเขือยาวเนี่ยก็ไปเผาแต่อันนี้เราจะใช้
ต้มใส่น้ำปลาร้า
สูตรต้มยำน้ำปลาร้า จนนัวครับ ใส่ไป
ปอโท
ง่ายๆโอ้ลืมตำปลาว่ะ
ไม่ตำปลาก่อนเหรอป้า <laughs>
ไม่เป็นไรนี่ปลาทู มันไม่ทันละกล้องปลาทูเราแกะเนื้อเรียบร้อยนะปลาทู1ตัวครับนี่ปลาทู30
จ้าจ้า
บาทปลาทูเชียงราย
ตำใส่กันเลย
ใส่เลย จริงๆต้องตำปลาทูก่อนนะครับพี่น้อง ลืมไปว่าเรามีปลาทู
ลุงเด่นหิว หิวจัด
หิวแล้วแต่ว่าได้ที่เก่านี่เราก็เน้นตำแต่ปลาเอาไงเราไม่ต้องไปเน้นตำที่
มะเขือ
นี่เน้นตำปลาเอา หลบมะเขือ ตำไงให้มันหลบมะเขือได้โอ้โหมาดู
ผู้ใดโชคดีก็ได้กินปลาทูตอนใหญ่
มาดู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  เอาเน้นๆอย่างนี้แหละไม่ต้องใส่ปลาทีหลังก็ดีเหมือนกันแหละมันแบบเน้นๆแบบได้กินปลาทูแบบ
ได้กินเนื้อปลาทูเนาะ
ถ้าเราไปใส่ก่อนนี่ไม่มีเนื้อปลาทูให้ได้
แต่หนูเห็นคนเหนือเขาจะตำแล้วใส่ไข่ใช่ไหมลุงเด่น
ใส่ไข่ คนเมืองมันต่ำใส่ไข่ โอ้โหน่ากินอ่ะ
อื
ข้าวเหนียวมันห่อ
อ
เดี๋ยวชิมหน่อยพอมันมีน้ำปลาร้าถ้างั้นก็เติมปลาร้าสุกเข้าไป ถ้างั้นเราจะเติมปลาร้า ต้มสุกใส่เข้าไป ขาดน้ำปลาร้าจริง ขาดความนัวเพิ่มความหวาน เอาน้ำปลาร้านี่แหละ น้ำปลาร้าต้มสุก หอมเลยหอมแบบเข้มข้น ใส่เข้าไปจวดนี่เติมผงนัวไป ใส่น้ำปลาไปนิดนึง น้ำปลาเวียด ดู คนเลยนี่ สิเป็นป่นป่าหรือว่าจะเป็นซุปมะเขือวะโอ้ยน่ากิน เดี๋ยวเจอสาระแหน่เข้าไปไปเก็บผักไผ่หอมด่วนมา เป็นอันเสร็จพิธี ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องตามมะเขือครับ
ควันอุ้ยอุ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ๋ยอันนี้ยกให้ยายทวดไปเลยตัวหนึ่ง ปลาทูเลย นี่ซุปมะเขือเฮา อร่อยมากปรุงแล้วแซ่บหลาย นี่เสิร์ฟพร้อมปลาทูหนึ่งตัว
โอ้โห
ตามด้วยสาระแหน่ ท่านก็จะได้กินเมนู ซุปมะเขือปลาทูปิ้งแถมใจดี
ปลานิลทอด
ปลานิลทอดน้ำปลาไปอีกชิ้นหนึ่ง คนแก่กินได้อิ่มอร่อย ไปแต่ว่าลุงเด่นก็ไม่ไหวแล้วครับหิวเขาไปกินข้าวด้วยกันอันนี้ให้ยายทวดครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับพี่น้องพอเมนูของวันนี้ ว้าวอยู่ดีกลิ่นหวาน นี่ผักสะระแหน่ของเราก็โรยเหมือนกัน พี่น้องน้ำพริกกะปิเมื่อวาน น้ำพริกกะปิข้างคืนนี้มัน
แซ่บ
ใจบดีใจบดีใจบดี มา
มา
กำยิงใหญ่โชว์ก่อนพี่น้องเลย
นี่ของยายทวด
อันนี้เมนูนี้ก็คือเอาวางใกล้ๆได้ไม่กินหรอกเอาไว้นี่เนี่ยอ่ะนี่โชว์หน่อย
ได้นะคะ
เมนูนี้มันไม่แพงแล้วมันกินได้ทั้งครอบครัวแถมไม่พอมันอร่อยนะครับพี่น้องมะเขือเราเนี่ยถุงละ10 บาทเองเมื่อกี้ซื้อมาถุงละ10 บาท จะใส่ปลาทูไปตัวหนึ่งนะเมนูมะเขือวันนี้40 บาทครับ เวลากิน โอ้ตำมะเขือพี่น้อง กินที่ใดนี่ บริหารกรรมแบบ น้ำลายไหลน้ำลายไหล
ยายมายาย
มาเด้อกินข้าวย้ายมา
กินข้าวกับหยังน้อเช้านี้
มา
สวัสดียายทันค่ะ
ซุปมะเขือ
จ้าสวัสดีจ้ะ
ซุปมะเขือฮะ
เป็นตาแซ่บแต่คือกับ
ของมันไง เอายายมา ปลานิล
ปลาทูทอดกรอบ
ปลานิลทอดน้ำปลาเอาไว้ทางนู้น โอ้มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลยทำไม่ยากทำแบบง่ายๆแต่ว่ากิน
กินแซ่บติ
ลองซีมือกันเด้อปลา ทอดน้ำปลา ของหลังไทย อร่อยเลย ดูเข้าโรงเรียน
ไหนช่วยหน่อยสิอันใหญ่ๆ
เอาเป็น นี่เลย
ทำยังไง
ซุปมะเขือใส่ปลาทู
โอ้แซ่บแล้วปลาทูซุปบะเคีย ในตอนโคลูกิเลงสิล่ะ
แล้วกินกับปลานิลทอด อันนี้ทอดน้ำปลา เนาะขนาด นี่ผัก
แก้วกะปิก็ยังมี
ตอนกลางคืน
เกิด
อุ้ยกะปิ นี่ค้างคืน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินซุปบักเขียนำลุงเด่นมื้อนี้ยายท่านฝากท้อง
ตุ๊
ลุงเด่นทำกับข้าว
แซ่บดีไหมเนี่ยเป็นมะเขือไหม ถึงไม่ตั้งกล้องเหรอจะไม่หิวเหรอ
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
มันเป็นกะปิกระป๋านี่ยายต้องกินครับ นี่กะปิมาจากระยองครับเป็นกะปิของแม่เบิ่มมาฝาก
กะปิหอมหอมเนาะ
กะปิเคยแท้
กะปินัว
ไม่ต้องไปใส่น้ำบีบมะนาวใส่เยอะๆสูตรใจแมวใส่ทั้งน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว เข้มข้น
ยายแมวเบิ่งคลิปนี้สิคิดฮอดลุงเด่นได้นี่
สูตรใจแมว
<laughs> ชุดยายแมว
จะ
มาทางที่ลุงเด่น
โอ้ยายมาถึง <laughs> ยายกระแซว
ย้ายบอกว่า แซ่บอะไรก็แซ่บอ่ะ
เสียงอย่างอีกแอกอีกแอก
น้ำโต๊ะ
น็อตมันหลุดได้นี่ อย่าดิ้นดู <laughs>
แซ่บแบบนี้ ข้างนอกมันสีเหลืองทองครับข้างในมันก็จะเป็น กรอบนอกนุ่มในแล้วก็เค็มน้ำปลานิดๆหอม
นี่ละของ คำยังไงแซ่บลุงเด่น
ใส่น้ำปลาเข้าไปเอาไปสะระแหน่เนี่ย มะเขือกับสะระแหน่นี่มันจะเข้ากันดีมากมันจะแบบ
กันกินกับได้ลุงเด่นคันซุปไก่นี่มันสิคิว คันซุป
กินกับไปหอมครับ เจริญอาหารอย่างเงี้ยไปตามกระแสเลือดอยู่ ไปตามสายเลือด ผักไผ่ผักแพรวกินกันนี่ก็อร่อยนะ ไม่ตั้งกล้องจริงเลย
มื้อ
อืมกินกันเลยจ้า
นี้เฮากินให้ตากล้องอื่นน้ำลายเลย
เดี๋ยวเรากิน
อื่นน้ำลายอยู่แต่ว่ากินกันเลย
เมื่อกี้มีเห็ดฟางอีก
มันเช้าเกิน
ดู ซุปมะเขือ ไม่ได้กินกับเครื่องปีแล้วเนี่ย เมื่อวานเห็นปลาทูก็เลยอยากกินซุปมะเขือ เดี๋ยวกินหัวมันดูหัวพวกนี้กินได้หมด ปลานี่เนี่ย ท้องแรกทรายมันอยู่แถวๆเนี่ยเห็นไหมนะเนี่ยแกะมาเนี่ย เป็นเนื้อกระดูกอ่อนอะไรมันกินได้หมด มัน พริกกะปิหน่อย ข้าวปั้นเนี้ยจะหมดแล้วเนี่ย
สองโต๊ะก็
ยายเปลี่ยนก็ได้เอ้เปลี่ยนอันใหม่เดี๋ยวต้องเอาน็อตมาขันใหม่กันน็อตมันหลวม
สุดยอด
เวลาเขาเปิดบาร์กันเมื่อไหร่แล้วก็
เขาเต้นกันไง <laughs> ยิกยักยิกยักหนอนมันน็อตมันได้หลวม
ถูกไก่ สำหรับมะเขือ พริกกะปิ
ลาบบักเขือก็บ่แพ้ลาบซี้นเด้ลุงเด่นมื้อนี้
เนาะ แต่ว่าพริกกะปิเผ็ดหน่อยเด้อ เผ็ดที่หลัง กินได้หมดเลยหัวทอดมาเนี่ยเป็นกระดูกเป็นเนื้ออะไรมันกินได้หมด ปลานิลตัวนึงคุ้มเลย อุ้ยคำใหญ่ๆ
องค์ลงไปนอนนั่น
องค์พะโล้ลาบมะเขือครับพี่น้อง
องค์ลงไปนอนใส่กับบักเขือ
เนาะ ใครมีโอกาส ลองไปทำดู เหมือนกินเตือ เข้มข้นต้องใส่น้ำปลาร้าเนี่ยมันก็นัวดี น้ำปลาร้าไปต้มใส่มันนัว
ซุปมื้อนี้ซุปบักเขือซุปอันนี้บ่มีน้ำปลาร้านี่ มันสิก่อยเด้ลุงเด่น
ครับ
มันสิรสชาติ
คนเหนือบางทีก็ใส่ปลาสลากแห้ง
อืมให้มันหอม
ย่างไฟ น้ำมาตำใส่ ก็หอมไปอีกแบบ
แต่ว่าคนอีสานเฮามันขาดน้ำปลาร้าบ่ได้ดอกต้มบักเขือใส่น้ำปลาร้าเลย
คนเหนือนี่ส่วนมากจะเป็นมะเขือยาว มะเขือยาวนะเอามาเผาไฟก่อน ตำแล้วก็ใส่ไข่ด้วย ข้าวปั้นเนี่ย กินกับกะหล่ำปีสดๆกรอบๆกับหวานหวาน เข้ากันดีดี
ปลานิลก็เนียนเนาะ
หวานหวาน เรากินหมดเลยเราเดี๋ยววันนี้เดียวพอ เขายังไม่หิว ไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปุ๊นะเดี๋ยวนะ
<laughs> อืมกินนั้นเหมิดโลด
หมดจริงนะ ไม่แบ่งนะ ชวนกินไม่กินนะ หัวไม่มือบะแดงครับวันนี้
หัวปมือบ่แดงก็แซ่บอยู่
หัวไม่มือขาวนะ ปลานิล มันต้องหมักไว้ก่อนสัก10 นาทีนะครับมันจะ ได้แบบ เหลือง
ทอดน้ำปลานี่เหลืองเด่นเนาะลุงเด่นเนาะบ่คือเฮาหมักเกลือเนาะ
ครับวางไป ครับ วางมือนี่แหละ
หมักเกลือมันบ่
คำหนึ่ง มะเขือมันอย่างถ้ามันน้ำปลามันเหลืองเลยทอดหมูสามชั้นมันก็เหลืองอย่างนี้แหละ ซาบะเขือ กินแล้วสาระแหน่ไปครับ เข้ากันที่สุดแล้ว หอม ดูดิ
<laughs>
เกินไปแล้วมั้งเนี่ย เอาพอแล้วเอาเบาๆหน่อย ลดคำข้าวลงแต่ว่าเพิ่มปริมาณกับ เดี๋ยวกินให้ดู กินทั้งหมดแล้วมันต้องเหลือว่า บอกจนกินแล้วมากิน เหลือ น้ำพริก กะปิพอละ
อย่าไปกิน MK ก็ได้
โอ้ได้เลย ไปเลยไปเลยกินเลยเอ็มคงเอ็มเคอ่ะ รส กินแล้วหยุดไม่ได้จริงอร่อยมากเลย แล้วเอา พริกเอาหอมแดงเอากระเทียมเนี่ยไปย่างไฟมันยิ่งหอมครับ มันจะหอมดี ถ้าเราไปต้มก็อีกรสชาติหนึ่งนะ ถ้าอย่างนี้มันหอม
ใส่เห็ดเฟี้ยงนั่นบ่
ไม่ได้ใส่ครับ
มีเห็ดมีเห็ดอยู่หั่นซุปเห็ดอีกสิแซ่บเลยเนาะ
เห็นเลย
มื้อแลงก็ซุปเห็ดเนาะ
เห็ดเฟี้ยงนี่ซุปแซ่บเลยเด้
เมื่อกี้จะซื้อมาอยู่เป็นบางขายจาน50หนึ่ง เหี่ยวจะเอาทิ้งอยู่แล้ว
ของให้ของเฮ็ดยากเนาะเฮ็ดยากเด้
20 มีอยู่จานเดียว
เห็ดเฟี้ยง
ถ้าบอกสัก20 30จะเอาอยู่บอกจาน50มี2มี3ดอกแล้วก็เหี่ยวมันแบบเป็นบานนะไง ผมไม่ใส่ละบ้าน
แต่ละซุปแซ่บมันบานนั่นแหละ
ซุปใส่บักเขือก็แซ่บเด้อ ผสมกันมันสิออก
จวด
หวาน
เนาะพี่น้อง มีโอกาสลองไปทำดูเนาะ รับรองติดใจแน่นอนครับสูตรนี้
เมนูอีสานกินแบบนี้ก็ สุดยอดแล้ว
มีปลาทอดมี หมูทอดก็ได้เป็นปลาก็ได้ ซุปมะเขือกินกับข้าวเหนียวร้อนๆกินตอนเช้าเนี่ยอร่อยดีเพราะว่าข้าวมันก็ร้อน
แม่นจ้ะ
อร่อย มีแฮง
คันมีตำบักถั่วอีกนี่อู้
โอ้
เลิศ
ถ้าอยู่กันสองคนนี่จะตำอยู่
ที่จริงอัน
กินหมดแล้ว
เจ้าไม่ได้กินตำบักถั่วยามมื้อเช้าโดนเลยเด้เนาะแต่ก่อนเรากินดูเด้
ซื้อปลาดุกมาปิ้งน้ำเนาะ
อืมโอเคเมนูน่ะ
ปิ้งปลาดุกตำบักถั่ว
เนาะไปแล้วนะคะ
อ่ะสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับลองไปทำดูเมนูนี้รับรองกินข้าวได้เยอะ อร่อยแน่นอนลุงเด่นยายทันกับน้องฝ้ายขอตัวไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาอมพอลงอมพอ จะเอาให้มันหมดเลยไม่หมด